จริงๆมันเป็นสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราเราจะแบบไม่แน่ใจไม่ได้นับมันปกตินะครับแต่จริงๆค่าบ้านค่าไฟนะครับที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ยมันก็มีต้องมีค่าใช้จ่ายที่มัน run ไปตลอดนะเราจะไม่ได้จ่ายทุกวันแต่รู้สึกได้แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวที่ที่เห็นมาตอนเช้าอันแรกเลยที่เป็น expense ก็น่าจะเป็นเรื่องของกาแฟครับที่ต้องกินตอนเช้าตลอด ผมคิดว่าจริงๆหลักที่ดีมากนะครับที่ยอมรับเลยว่าตอนเด็กๆตอน first jobber ไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าควรจะทำก็คือว่าคือคิดก่อนเลยว่า save คุณจะ save เงินเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ต้นผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักที่ผมได้มากตอนที่อยู่ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์อาจจะเป็นเพราะว่าต้นทุนมันแพงขึ้นด้วยอะไรต่างๆด้วยแล้วค่าจ่ายค่าเช่าเองอะไรเองเพราะฉะนั้นพอเราได้รายได้เข้ามาเนี่ยเราจะคิดไปก่อนเลยว่าเราจะ save เท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ก็แล้วว่าไปนะครับแล้ว ใช้เงินที่เหลือที่เราไม่ได้ไม่ได้ save นะครับไม่ใช่ว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้วค่อยมาว่ากันว่าเก็บเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเลือกก่อนเลยว่าเก็บเงินเท่าไหร่นะครับตรงนั้นแล้วก็อีก habit นึงที่ดีมากๆก็คือการทำบัญชีส่วนตัวนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราใช้เงินไปกับเท่าไหร่เป็นยังไงบ้างแล้วที่เรา estimate ไว้มันตรงไม่ตรงนะครับแล้วก็มานั่งเช็คอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็น habit ที่ได้เหมือนกันพอเรามาเช็คทุกเดือนจะเห็นเลยว่าเอ๊ะทำไมบางเดือนมันโป่งมันโป่งมาจากไหนนะครับแล้วมันจะเห็นเลยว่าบางทีมันจะมี expense บางอย่างอย่างเงี้ยที่เราคิดว่ามันไม่ได้เป็นรายจ่ายเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจ่ายแต่จริงๆเราจ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วพวกนี้จริงๆหลายอันเนี่ยมันเป็นเป็นไขมันที่มันลดได้นะครับและช่วยชีวิตเยอะมากเลย คือปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ว่าผมค่อนข้างจะแตกต่างนิดนึงเอ่อตอนปัจจุบันเนี่ยผม มันอยู่ที่ช่วงชีวิตคือช่วงชีวิตของผมปัจจุบันเนี่ยตอนผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยเป็นช่วงที่ผมในเรื่องการเงินผมกึ่ง retire แล้วนิดๆคือปัจจุบันคือว่าผมจะเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งเนี่ยเพื่อการลงทุนเป็นหลักอยู่แล้วและให้ก้อนนั้นมัน run เพื่อการลงทุนไปนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ปัจจุบันที่ได้มาปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามีพอที่เลี้ยงชีพซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่ชีพตัวเองด้วยแต่เป็นชีพของลูกๆเนี่ยนะครับพอเนี่ยก็คือโอเคแล้วเพียง savings rate ปัจจุบันของผมเนี่ยจะต่ำมากก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่นับไอ้ก้อนที่เป็นการลงทุนที่ผมจะให้มัน run ไปเรื่อยๆเพียงผมเหมือนกับมีแยกสองอันคืออันนึงเป็นกองทุนที่ผม save for the future เพื่ออนาคตเพื่อวันพรุ่งนี้และอันนึงคือรายได้ที่เอาไว้ใช้สำหรับวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีสองก้อนนี้แยกกันชัดเจนเนี่ยมันก็สามารถอยู่ได้และจริงๆมันมีอีกก้อนหนึ่งด้วยคือก้อนสำหรับผมบอกสำหรับวันนี้สำหรับวันพรุ่งนี้และสำหรับวันซวยนะครับก็คือซื้อประกันแล้วก็เป็นเงินเก็บไว้ที่เผื่อถ้ามันเกิดอะไรขึ้นชั่วคราวใครป่วยเกิดอะไรกระทันหันเนี่ยเรามีเงิน emergency ที่ใช้ได้เพื่อผมจะแบ่งเงินเป็นสามก้อนนะครับวันนี้วันหน้าวันซวย สามอย่างที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับ หนึ่งลงทุนกับสุขภาพตัวเองทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าหาคืนมาไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้สำคัญมากเราเรามักจะมาให้ความสำคัญตอนเด็กๆอันที่สองคือลงทุนกับความทรงจำ ความทรงจำนี่ก็ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่า memory ต่างๆ กับคนในครอบครัวกับคนที่มีความหมายกับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บางทีมันทดแทนไม่ได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราไปนานมากๆ ยิ่งอายุมากขึ้น ก็จะยิ่งเห็นมันมีค่ามากๆอันที่สามคือลงทุนกับคนครับ คือการที่เราช่วยคนให้เขาสามารถมีโอกาสช่วยคนในจุดที่เขาแบบไม่มีใครช่วยเหลืออยู่เนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่สุดท้ายแล้วมันให้ความหมายกับเรามากๆนะครับแล้วมันก็ได้ช่วยเปลี่ยนชีวิตคนต่างๆเพื่อการลงทุนกับคนกับ relationship คนสำคัญรอบตัว อันนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งทำมากขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าผมจะหนึ่งไอ้ habit ที่บอกว่าคิดไว้ก่อนแล้วควรจะ save เงินเท่าไหร่ แล้วแล้วถึงจะใช้ที่เหลือเนี่ยตอนเด็กๆ ตอนก่อน ยี่สิบห้า ผมไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นควรจะทำอันนั้น อันที่สองเรื่องการลงทุนผมเริ่มช้าไป ผมมัวแต่กลัวนู่นกลัวนี่คิดนู่นคิดนี่ผมคิดว่าผมควรจะเริ่มลงทุนเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆนะครับตอนนั้นนะครับแล้วก็อันดับ สาม ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองนะครับอันนี้สร้าง discipline ต่างๆ ผมก็ไม่ได้ทำตั้งแต่เด็ก ควรจะทำตั้งแต่เด็กนะครับส่วนใหญ่ผมถูกสถานการณ์บังคับนะครับที่ต้องมาทำนี้ทีหลังนะครับซึ่งจริงๆควรจะทำตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ถ้าย้อนเวลาก็อยากทำทั้งสามอย่างนี้ แต่ที่แย่ที่สุดผมว่าการบริหารเงินที่แย่ที่สุดประสบการณ์ที่แย่ที่สุดคือ แย่เวลามันมันไม่รู้มันหมดไปกับอะไรบางที มันจะมีบางช่วงที่มันในชีวิตที่มันยุ่งมากๆที่มันจะไม่ได้มีเวลามานั่งตรวจสุขภาพการเงินของตัวเองที่ดีพอครับมันก็เหมือนสุขภาพกายเนาะถ้าเราไม่ได้เช็คนานๆกลับมาเช็คอีกทีโอ้ทำไมคอเลสเตอรอลสูงจังการเงินก็เหมือนกันครับมันเช็คอีกทีเอ๊ะทำไมเงินเก็บมันเป็นแบบนี้เอ๊ะทำไมมันระบบการเงินของเรามันแย่อย่างนี้นะครับมันมีช่วงเวลาแบบนั้นที่บางทีเรามัวแต่ยุ่งกับการทำงานงานประจำนะครับในการไต่เต้า career ของเราเนี่ยจนลืมดูสุขภาพการเงินแล้วพอมาเช็คอีกทีตกใจครับอันนั้นนะผมว่าเป็น mistake ที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าความผิดพลาดจนมันมาดูทีหลังนะครับ ผมก็บอกว่าให้กำลังใจนะครับสู้ให้เต็มที่นะครับผมเข้าใจว่ามันเป็น มันมันยากมากเวลามันมันมีหนี้อย่างเงี้ยนะครับแล้ว คือผมก็จะบอกว่าจริงๆสุดท้ายมันก็คงบอกว่าเราเป็นเรื่องของ discipline ที่สำคัญนะครับคือพยายามมีวินัยกับตัวเองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พยายามหารายได้เสริมต่างๆแต่ทั้งหมดนี้ผมไม่อยากพูดมากเพราะผมรู้ว่าพูดเนี่ยมันง่ายนะครับแต่ถึงว่าเราอยู่สถานการณ์นั้นจริงๆเนี่ยมันลำบากพยายามอยากจะพูดอย่างจริงว่า ให้กำลังใจให้เต็มที่นะครับแล้วก็ถ้าจะพูดอย่างเดียวก็คืออย่าอย่าท้อถอยนะครับอย่าท้อถอยแล้วก็อย่า give up นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมเคยได้คุยกับคนที่ผ่าน journey นั้นมาก็คือว่าถ้าไม่ give up นะครับไม่ยอมแพ้ต่อให้เส้นทางมันจะยาวมากๆเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะผ่านพ้นไปได้จริงๆนะครับถ้าเรามีวินัยและพยายามไปจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่ผมก็รู้ว่ามันยากและผมก็ไม่รู้ว่าถ้าผมอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจริงๆผมจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ารู้ว่ามันจำเป็นต้องมีความหวังนะครับแล้วมันจะต้องก้าวต่อไปตลอดและสุดท้ายมันจะผ่านไปได้ครับ ครับก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องของเอ่อการมีวินัยนะครับผมว่าเรื่องเงินเนี่ยเป็นสุดท้ายมันเป็นเรื่องของทักษะการมีวินัยหรือว่าสุดท้ายแล้วเราจะใช้เราตั้งกฎตั้งกรอบให้ตัวเองให้ดีนะครับอันนึงอาจจะเป็นข้อหนึ่งก่อนเป็นเรื่อง strategic thinking คือคิดที่ดีก่อนวางแผนที่ดีเรื่องการเงินของตัวเองนะครับวางระบบให้ดี แล้วสองก็คือมีวินัยที่จะทำตามแผนนั้นนะครับแล้วก็สามก็คือคอยประเมินและปรับปรุงคือคอยมาตรวจแล้วปรับปรุงว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างแล้วคิดว่าสามนิสัยเนี่ยจริงๆถ้าเราฝึกจากเรื่องเงินเนี่ย สุขภาพการเงินเราจะดีแต่มันจะไม่ได้จบแค่สุขภาพการเงินเพราะสามทักษะเนี้มันเอาไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้หมดเลยครับการพัฒนาทักษะพัฒนาตัวเองนะครับในเรื่องของชีวิตส่วนตัวเรื่องต่างๆถ้าเรามีทั้งเรื่องการคิดวางแผนมี discipline และคอยกลับไปตรวจประเมินตัวเองตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นสามทักษะที่ใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับเพื่อมันจะเป็นกำไรชีวิตมากๆที่ได้ตรงนั้น เอ่อของผมจะเป็นเรื่องของการเตรียมส่งผ่านให้กับรุ่นต่อไปนะครับอยากให้ ลูกๆนะครับแล้วคนครอบครัวมีมีความ อยู่แบบสุขสบายได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสมากพอนะครับในชีวิตแล้วก็รองรับความเสี่ยงต่างๆตรงนั้นได้แล้วตัวเองก็ retire ได้อย่างสบายใจนะครับแต่ของผมส่วนใหญ่ตอนนี้โจทย์จะไปตกอยู่กับว่าให้กับลูกๆนะครับแต่ว่าผมเองก็ต้องบอกนิดนึงว่า ผมไม่ใช่คนที่อยากให้ลูกสบายเกินไปด้วยในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็อยากให้เขามีพอที่จะสร้างโอกาสให้เขาได้แต่ถึงเวลาแล้วถ้าเขาอยากจะอยู่แบบดีมากอะไรของเขาเองผมอยากให้เขาหาเองนะครับ ผมว่าใช้เงินอย่างคุ้มค่าคือการใช้เงินที่รู้ว่าเราต้องการอะไรจากมัน นะครับและรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการจากเงินในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตมันไม่เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากตอนเด็กๆโตขึ้นมันอาจจะสำคัญน้อยลงหรือมันจะเปลี่ยนไปแต่เวลาเราใช้เงินเราคือเราต้องมีสติเราสติที่เหมือนสะท้อนมาตัวเองตลอดเวลาว่าแล้วสิ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยกับเงินที่มันกับมันเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่สำคัญที่สุดกับชีวิตเราหรือเปล่านะครับอย่างผมบอกได้เลยว่าช่วงท้ายของชีวิตเนี่ยเรื่องของลงทุนกับสุขภาพเรื่องของลงทุนกับความทรงจำแล้วก็เรื่องลงทุนกับคนที่สำคัญกับเรานี่คือการลงทุนที่สำคัญมากๆการใช้เงินที่คุ้มค่าที่สุดแล้วที่เคยมีนะครับแต่แน่นอนตอนเด็กๆก็จะไม่ได้มองอย่างนั้นตอนเด็กๆเราก็จะอยากได้ของอยากได้ status อยากได้ความไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักตัวเองในแต่ละยุคแต่ละสมัยและใช้เงินไปแล้วถามว่ามันยังใช้อยู่หรือเปล่า